คำถามถัดไปค่ะมีหมอดูทักว่าสามีภรรยาคู่นี้ต้องหย่าขาดจากกันชั่วคราวเพื่อแก้เคล็ด ไม่อย่างนั้นคนใดคนหนึ่งต้องมีอันเป็นไป เราควรเชื่อดีหรือไม่ ถ้าไม่ทำตามก็ไม่สบายใจคู่ครองที่เชื่อก็ไม่สบายใจแต่ถ้าทำตามเราก็เครียดว่าอยู่ดีๆทำไมต้องหย่ากันไม่ทราบว่าพอจะมีทางออกประการใดบ้างไหมคะ ถ้าเผื่อเราเชื่อพระพุทธเจ้านะคะมันไม่มีเคล็ดอะไรหรอกค่ะที่จะมาแก้ถ้าหากว่าเราทำกรรมเอาไว้และ กรรมอันนั้นมันถึงคราวที่จะส่งผลให้เราต้องได้รับความทุกข์ความลำบากเราก็แก้ด้วยวิธีอื่นที่มันเป็นเหตุมันเป็นผลดีกว่านะคะเพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกแล้ว ฤกษ์ย่อมเป็นประโยชน์กับฤกษ์เองอย่างเป็นต้นว่าเราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยถ้าผลงานของเรา ที่หมอดูให้เลิกเนี่ย เช้าวันนั้นเรายุ่งเราทำลางานไม่ได้ถ้าเราฝากงานคนอื่นเขาไว้เขาก็อาจจะเผลอเลอหรือมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็จะเดือดร้อนทีหลังแต่ถ้าเผื่อเราฤกษ์ย่อมเป็นประโยชน์กับฤกษ์เองเราก็เลือกว่าวันที่เราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของเราอย่าเอาวันที่เรามีงานการที่เราจะต้องรับผิดชอบเช้าและเราก็ทำตอนนั้นนะคะมันก็ดีกว่าทีนี้ถ้าเผื่อ เราเนี่ย มาดูเขาจะมารู้ สิ่งที่เราทำ สามีภรรยาทำได้ดีไปกว่าเราซึ่งเป็นเจ้าของตัวเนี่ยได้ยังไงที่เขาบอกว่าดูตามฤกษ์แล้วเนี่ยต้องอย่าขาดเพื่อแก้เคล็ด และมันเรื่องอะไรคะ อยู่ดีๆเราไปหย่าขาดกันเกิดมันมีอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาและเกิด มีคนบอกว่าสามีจะต้องไปทำพิธีแต่งงานกับคนอื่นเพื่อ แก้เคล็ดอีกเหมือนกันนะคะมันก็จะต้องยุ่งกันไปใหญ่แล้วแต่ถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราไม่มีเรื่องอะไรเราก็ไม่ต้องหย่ากันและถ้าเกิดมันจะมีเรื่องอะไรที่จะทะเลาะกันเรารู้ว่ามันกำลังเป็นตอนที่ไม่ดีเราก็ระงับปากระงับวาจาเอาไว้ถ้าตั้งใจดีๆมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องทำ เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้เราเชื่อหมอดูหมอเดาการที่เราเชื่ออะไรพวกนี้นะคะล้วนแต่เป็นสิ่งที่นอกคำสอนของท่านไม่มีความมั่นใจในคุณงามความดีหรือบุญกรรมที่เราทำ เพราะท่านบอกแล้วบอกว่า กรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนและยุติธรรมที่สุด เพราะถ้าเราคิดว่ามันมีการที่จะต้องหย่าขาดจากกัน เราก็ระวังที่จะไม่ทำอะไรที่มันจะ เกิดโทสะหรือเกิดอะไรที่จะผิดพลาดที่จะนั่นกันที่ทำให้ มัน จะมีปัญหาที่ก็เลยจะต้องหย่าขาดจากกันเพื่อแก้เคล็ดซึ่งมันไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรนะคะ ท่านบอกแล้วว่าไอ้เรื่องหมอดูหมอเดาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เรามาปฏิบัติธรรมแล้วควรจะต้องทำตาม เราเป็นเจ้าของกรรมของเราทั้งคู่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรที่มันจะดีงามที่มันจะถูกต้องเราก็ทำแต่สิ่งที่ดีงามถูกต้องหรือถ้าเผื่อจะมีอารมณ์วู่วามอะไรเราก็ระงับกันไม่ทำมันก็จะดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรา ทำใจเราให้ตกเป็นประเทศราชของหมอดูหมอเดา ต่ออะไรต่ออะไรทั้งหลายปีนี้ปีชงไอ้โน่นไอ้นี่ อะไรต่ออะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะมันล้วนแต่เป็นความ ไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ใช่หลักของ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าจะทำตามเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาของท่านเนี่ย เป็น สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลพิสูจน์ได้แล้วก็ทำได้ตามความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเชื่ออย่างนี้และเราเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยค่ะเราก็ไม่เห็นจะต้องทำตามเคล็ดอันนี้เลยค่ะ